Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดู Unbox แกะกล่องมือถือจากค่าย Infinix นะครับ ซึ่งมือถือรุ่นนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็คงจะเห็นที่หน้าปกของคลิปเลยนะครับผมนั่นก็คือ Infinix Zero 5G นะฮะ ถามว่าทำไมถึงซื้อ Infinix Zero 5G นะฮะ เอาง่ายๆท่านผู้ชมอยากได้มือถือที่เป็น ห้าจี จากค่าย Infinix นะครับ ก่อนหน้านี้ผมซื้อ Infinix Hot สิบสอง นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งที่มาที่ไปนะครับผมที่ซื้อ Infinix Zero 5G เครื่องนี้นะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมตรงๆนะครับว่าอานิสงส์เนี่ยมาจากการใช้งาน Infinix Hot สิบสอง นั่นเอง ท่านผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นอานิสงส์มาจาก Infinix Hot สิบสอง ใช่ไหมครับ เพราะว่าราคาที่ผมซื้อ Infinix Hot สิบสอง นะครับ มันมีโปรส่วนลงส่วนลดอะไรมีคงมีโค้ดนะครับ ตอนช่วงโปรโมชั่นอะไรเงี้ยก็ซื้อมาแบบราคาแบบ สี่พัน นะครับ สี่พัน แบบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าตอนนั้นก็ไม่ได้หวังอะไรมากท่านผู้ชมพอมาใช้งานนู่นนี่นั่นนะครับผมหน้าจอใหญ่ดีนะครับอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ว้าว อู้ gosh gosh คือมันรู้สึกแบบจะบอกไงท่านผู้ชมคือแบบคือราคา สี่พัน ทำได้ขนาดนี้เหรอ คือท่านผู้ชมแบบอันนี้คือขอขอเท้าความถึง Infinix Hot สิบสอง กันนะครับ คือด้วยความหน้าจอใหญ่ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าจอแค่ เอช ดี Plus นะท่านผู้ชม แต่การดูหนังไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับผมดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยคือ เอช ดี Plus จริงๆเหรอ คือนี่ไม่ได้อวยนะ เอ๊ะหรือว่าอวย อ่ะอวยก็ได้ แต่คือจะบอกท่านผู้ชมว่ามันแบบทำให้ผมรู้สึกว่าประหลาดใจมากกับราคามือถือ สี่พัน จาก Infinix อ่ะ คือตอนแรกอ่ะไม่คิดนะว่าจะซื้อ อ่ะพอซื้อมาก็คือโอเคมากโดยเฉพาะเรื่องเกมท่านผู้ชม การเล่นเกมของเขานี่คือสำหรับผมอ่ะ คือแบบอืมทำได้ขนาดนี้เหรอ ไม่มีกระตุกเลื่อนไหลโดยเฉพาะเกม อาร์ โอ วี ที่ผมเล่นเป็นประจำนะครับ คือ frame rate นิ่งๆอ่ะหกสิบตลอดอ่ะหกสิบ หกสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย มี ห้าสิบเก้า บางทีนะครับ แต่คือไม่มีกระตุกท่านผู้ชม นี่ก็เลยแบบเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ซื้อนี่นะฮะท่านผู้ชม Infinix Zero 5G โอเค ผมเท้าความมากไปแล้ว เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม มา ของก็คือเพิ่งมาส่งนะฮะ นี่
ก็แกะไปเลยนะฮะ นี่นะครับ แกะเลยเนาะ นี่ นี่นะครับ แกะออกมาก็เจอตัวเครื่องเลย นี่นะครับ นี่นะ
โอเคครับ นี่คือกล่อง Infinix Zero 5G นะครับผมท่านผู้ชมนี่นะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันดูดีกว่านะครับ ว่าในตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเห็นช่องอื่นเขารีวิวเยอะเหลือเกิน เราก็อยากจะเอามาใช้บ้างนะครับ เป็นมือถือ ห้าจี รุ่นแรกจากค่าย Infinix นะครับ ส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับ เพราะว่ามือถือตัวนี้ก็เนาะ อุ้ย ก็เปิดตัวกันไปสักพักแล้วก็วางจำหน่ายกันแบบ สักระยะหนึ่งนะครับ ได้แล้ว อ่า นี่นะครับท่านผู้ชม นี่คือ Infinix Zero ห้าG นะครับ ข้างบนก็จะเป็น รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แรม แปด ติดไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็นี่เลย ตัวกล่องเขาก็จะยาวแบบแบบนี้นะครับ อืม ยาวนะ เหมือน เหมือน เหมือนจะยาวทุกรุ่นเลยนะครับ มาแกะกล่องกันเลยดีกว่า นะฮะ
นี่นะครับ แกะกันเลย นี่
นี่นะ หนึ่ง สอง สาม อืม นี่นะครับ พอเปิดออกมาก็เจอนี่เลยท่านผู้ชม อ่า ตัวเครื่องเนาะ นี่คือตัวเครื่องนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวเครื่อง เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะครับ ส่วนต่อมาก็มีอะไรอีก ถาดของตัวเครื่องนะครับ ผมมันก็จะมีนี่นะครับ เข็มจิ้มซิมนะฮะ เข็มจิ้มซิมนะ มีนี่นะครับเหมือนเดิมนะครับ คู่มือนะฮะ แล้วก็เคสนะครับ เคส นี่นะครับ ท่านผู้ชมเคสเนี่ยนิ่มมากเลย มัน มันนิ่ม นิ่มไปนะ <laughs> เอาจริงๆนิ่มไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะสกรีนนะครับว่า ห้าจี อ่า โอเค อันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ หมดแล้ว อ่า นี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น สายนะครับ เชื่อมต่อนะ สายชาร์จนะฮะ ก็จะเป็น Type A นะครับ ตรงนี้เป็น Type A นะครับท่านผู้ชม นี่ ตรงนี้ Type A ตรงนี้เป็น Type C นะครับ อ่า โอเค ต่อมานะครับ เป็นหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จของ Infinix นะครับผมท่านผู้ชม อันนี้คือ สามสิบสาม วัตต์นะครับ อ่า ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ท่านผู้ชมมาเลย เดี๋ยวจะแกะนะ หนึ่ง สอง สาม อ่า โอ้ว้าว โอ้ นี่ท่านผู้ชมดูสิ ความสวยงาม ข้างหลังนี่คือแบบ ดำเงางามมาก ท่านผู้ชมดูดิ เนี่ย เฮ้ย มันโอเคมากเลยท่านผู้ชม ตรงกล้องนี้นะครับ ก็จะแบบมีความนูนๆนะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เนี่ย มันจะมีความนูนๆของกล้องอยู่นะฮะ นี่นะ เออ ท่านผู้ชมสวยนะ ว่าไม่ได้นะ ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ไมค์นะครับ อ่า ส่วนด้านข้างก็จะเป็นปุ่มล็อกแล้วก็ unlock เครื่องนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะ อ่า ส่วนด้านท้ายก็ตรงนี้ลำโพง ตรงนี้ ยู เอส บี Type C ตรงนี้ไมค์แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า ก็มีมาให้นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับผมก็ไม่มีอะไรก็เป็นถาดใส่ซิมนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องก็ถือว่า ใช้ได้ท่านผู้ชมนะ สวยอ่ะ มันสวย เดี๋ยวมาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า นี่มา นี่ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เปิดเครื่องได้เรียบร้อยนะครับ นี่คือ Infinix Zero ห้าG นะครับ คือพอเปิดเครื่องมานะผมสีสันหน้าจอของเขาเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมรู้สเปคนะครับผมหน้าจอเขาจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะฮะ เป็นหน้าจอแบบ Full เอช ดี Plus นะฮะ อัตรา refresh ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของเขาเนี่ยมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์จริงๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูกันเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกนะครับว่านะครับสกรีนกดเข้าไปเลย นะครับนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันจะมีให้เลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็จะมีให้เลือกเป็น auto นะครับท่านผู้ชมนี่นะเราจะเลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อ่ากดไปนะครับ พอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วมันจะเป็นยังไงอ๋อมันก็ smooth ขึ้นนะท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยพอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เห็นไหมครับนี่ นี่นะครับความ smooth ความเลื่อนไหลของหน้าจอมันก็จะมีแบบเพิ่มมากขึ้นนะฮะส่วนอื่นๆนะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียง ของเครื่องบ้างนะครับอันนี้ต้องบอกนะครับท่านผู้ชมว่ามันเป็นลำโพงเดี่ยวเนาะ ผมแอบเปิดไปแล้วท่านผู้ชม ลำโพงนะครับผมก็จะเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับเสียงก็อืมเนาะไม่พูดดีกว่ามันก็ออกจะแหลมสไตล์ Infinix ครับเพราะว่า มันไม่ใช่ลำโพงคู่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นลำโพงคู่เสียงมันก็ไม่ได้ดีมากนะครับส่วนเรื่องกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพที่ผมถ่ายนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองไปดูกันนะครับไป นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับจากการ unbox แกะกล่อง Infinix Zero ห้าG เครื่องนี้นะครับผมสีดำเงางามมากท่านผู้ชมแต่ว่าท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นรอยนิ้วมือง่ายถ้าไม่ใส่เคสนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใส่เคสล่ะอ่าเดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะครับอ่าถ้าใส่เคสจะเป็นยังไงนี่นะครับใส่เคสแล้วก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ ใส่ไปแล้วก็แบบนี้เลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวอื่นๆนะผมจะลองไปเล่นดูก่อนนะเดี๋ยวเอามาไว้รีวิวทีเดียวนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับรวมไปถึง Infinix Hot สิบสอง นะครับผมก็ใช้งานมาแบบร่วมๆเดือนนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้มารีวิวเลยเนาะแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้ารุ่นนั้นไม่ดีอ่ะรุ่นนี้ก็ไม่กล้าซื้อหรอกอ่า นะไม่ได้อวยนะเหมือนเดิมนะครับซื้อเองถ้าไม่ดีก็ไม่บอกนะฮะ โอเคครับ ก่อนจะจากกันไปผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆทางช่องผมนะฮะสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย